Audio Jungle.
ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนวัดบางเป้ง นำโดย นายวีรวุฒิเกตจำนง ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ได้จัดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด และกิจกรรมวันสุนทรภู่ โดยมีการเดินขบวนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด การให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดแต่ละประเภท กิจกรรมตอบคำถามรับของรางวัล กิจกรรมให้ความรู้ประวัติของสุนทรภู่ รวมถึงการมอบรางวัล การประกวดวาดภาพระบายสี การแต่งคำขวัญวันต่อต้านยาเสพติด การประกวดวาดภาพระบายสี และการประกวดคัดลายมือวันสุนทรภู่ กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงโทษ และพิษภัยของยาเสพติด รวมถึงการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และประวัติของสุนทรภู่ ครูกวีเอกของไทย